กันที่ความเสียหายของผู้เสียหายประมาณ สามสิบ คนครับ รวมตัวกันไปร้องกองปราบอีกแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการออมทองคำซื้อทองผ่านเพจออนไลน์
อืม
แรกๆเนี่ยออมทองไปปันผลกำไรกันเอาไปขายก็คือยังได้กำไรยังได้ลงทุนกลับมาได้ดอกผลกลับมานะครับ แต่ล่าสุดเพจนี้เนี่ยเขาปิดตัวไป ผู้เสียหายที่รวมตัวกันไปนะครับ มูลค่าความเสียหายประมาณ แปดสิบ ล้านบาท เขาไปร้องกับจ่าคิงสะพานใหม่ให้ช่วยมาติดตามเรื่องนี้นะครับไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องนี้นะครับ มีผู้เสียหายประมาณ สามสิบ คนครับคุณผู้ชม นำหลักฐานนะครับเป็นเพจ Facebook เพจนี้มีชื่อว่าไข่มุกออมทอง ทองแท้เยาวราชนะครับ ไข่มุกออมทอง ทองแท้เยาวราชจำชื่อนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ แล้วผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปหน้าร้านขายทองคำ รวมถึงหลักฐานนะครับ คือคือผู้เสียหายมีการถ่ายรูปหน้าร้านขายทองคำรวมถึงหลักฐานการโอนเงินเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ที่ศูนย์รับแจ้งความกองกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ ที่กองบังคับการปราบปราม ว่าถูกเพจดังนะครับ หลอกให้ลงทุนออมทอง แล้วก็ประมูลทองคำแท่ง เสร็จแล้วเนี่ยเพจนั้นก็ปิด Facebook หนีไป หนึ่งในผู้เสียหายนะครับ เธอเล่าว่าเธอเนี่ยเริ่มออมทองกับเพจนี้มา ห้า ปีแล้วครับ โดยช่วงแรกก็ได้รับทองจริงๆ โดยทางร้านเนี่ยมีการส่งไปรษณีย์มาให้นะครับแต่ว่าช่วงหลังพอยอดออมทองเพิ่มมากขึ้น ทางร้านนะครับก็ติดต่อมาให้ขายประมูลแทน เธอเนี่ยตรวจสอบทางเพจ พบว่าเพจนี้มันก็น่าเชื่อถือนะ มีคนตามเป็นแสนเลยครับ แล้วก็ไปเช็คประวัติดูแล้วก็ไม่เห็นนะว่ามีการฉ้อโกงใดๆ ไปดูรีวิวเนี่ยก็ไม่มีคนที่มีเรื่องร้องเรียน เธอก็เลยเชื่อมั่นว่าเพจนี้แหละน่าจะเชื่อถือได้ มีหน้าร้านให้ดูนะครับ ตัดสินใจร่วมออมทองกับเพจนี้ซึ่งก็ได้รับเงินจริงๆในช่วงแรกเนี่ยตามยอดที่ออมไว้เลย แต่ว่าเธอและครอบครัวก็เห็นว่า เอ๊ะ มันดูน่าลงทุนนะ ได้รับเงินจริงๆ ชวนกันไปลงทุนนะครับ คุณผู้ชม ตัดสินใจไปกู้เงินมาลงทุนเพิ่ม จนยอดประมูลทองคำของเธอเนี่ยสูงสุดถึง สี่ ล้านบาท อ่ะ ยอดมาถึง สี่ ล้านบาท หวังจะได้กำไร เอามาลงทุนอย่างอื่น กระทั่ง สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเพจนี้ปิดตัวไปนะครับ แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
หนูปิดออมทองเมื่อเดือนเอ่อเมษายนค่ะ แล้วหนูก็ได้ทองแท่งมาสองบาท แล้วหนูก็นำทองแท่งที่ออมเนี่ยไปขาย แล้วหนูก็ได้เงินมาประมาณ แปดหมื่น แล้วพอได้เงิน แปดหมื่น ปุ๊บ หนูก็ไปส่องหน้าเพจเขา พบว่ามีการประมูลทองแท่ง หนูก็เลยลองประมูลดูเริ่มต้นจากสองบาทนี่แหละค่ะที่หนูมี คือนำทองที่ออมตอนแรกค่ะไปขายแล้วก็มาประมูล แล้วพอประมูลเราก็ได้ทองแท่งมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็นำไปขายอีก แล้วก็ทำแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนจนกระทั่งมีมูลค่ายอดเสียหายทั้งหมด สี่ล้านค่ะ
ขณะที่ผู้เสียหายอีกคนนะคะก็บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงตัดสินใจมาลงทุนออมทองกับเพจแบบนี้ใช่ไหมคะเธอบอกว่าเอาก็เห็นว่าเขามีหน้าร้านจริงๆร้านก็มีตัวตนแล้วเธอนะเคยไปรับทองถึงหน้าร้านด้วยตัวเองเลยอะแล้วมันจะมีปัญหาอะไรก็ไปตรวจสอบแล้วเจอหน้าเจอตาไปเห็นร้านด้วยตัวเองแล้วก็เลยตัดสินใจไประดมทุนค่ะกวาดเงินทั้งหมดเลยนะจากการที่เก็บออมทำงานมาเอามาซื้อทองเอามาออมทองเอามาประมูลทองค่ะจู่ๆเพจปิดตัวหายแวบไปแบบนี้แจ้งความไปก็ไม่คืบหน้าทั้งๆที่เธอเนี่ยมีหลักฐานด้วยนะคะพอคุยไปคุยมาทราบว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากเลยไม่ได้มีแค่เธอคนเดียวก็เลยมีการรวบรวมผู้เสียหายมาหาจ่าคิงสะพานใหม่นี่แหละค่ะแล้วก็พากันมาที่กองปราบเพื่อให้ติดตามเร่งรัดการดำเนินคดีค่ะ
ช่วงเดือนกันยายนหนูไปรับทองที่ร้านทอง สาขาสุพรรณ คือหนูก็ไปรับปกติถึงทำให้หนูอ่ะเชื่อใจมากว่าเขาอ่ะมีตัวตนจริงๆทำให้หนูเห็นว่า ไม่ไม่น่าจะโกงแน่นอนเพราะว่าร้านทองเนี่ยค่ะเขาก็ประกาศบอกชัดเจน หนูก็เลย หนูไปทำงานที่เกาหลีมากลับมาหนูก็เลยระดมทุนหมดเลยค่ะเพื่อที่จะซื้อทอง แต่ทีเนี้ยวันที่สิบตุลาก็คือโดนเขาโกงไปค่ะเหมือนกัน
นี่คุณผู้ชมขนาดว่ามีหน้าร้านเคยไปหน้าร้านด้วยนะครับแล้วก็เพจมีคนตามเป็นแสนๆก็ยังเกิดการหลอกลวงกันได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจบอกว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นลูกค้าออมทองกับเพจนี้มาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปีนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบเพจดูเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งแสน คนจริงๆเป็นเพจสาธารณะด้วยและก็พบนะครับผู้เสียหายในเพจนี้ประมาณหกร้อยคนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นนะครับประมาณ แปดสิบ ล้านบาทครับก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการเข้าใจกันผิดหรือว่าเป็นการถูกหลอกลวงจริงๆนะครับ